สวัสดีค่ะ ท้องฟ้านะคะ นี่คือท้องฟ้าหลังฝนตกนะคะ นี่หน้าบ้านนะคะ ยังครึ้มอยู่เนาะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าหลังฝนตกนะคะ ยังครึ้มอยู่น่าจะตกอีกนะคะ นี่ค่ะ <laughs> วันนี้ไม่มีอะไรเนาะ ท้องฟ้าหลังฝนตกค่ะ นี่ช่องว่างนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าหลังฝนตกนะคะ นี่นะ ยังมืดอยู่นะ อันนี้ก็มาถ่ายให้ดูเนาะ นี่แหละจ้ะนะคะ ท้องฟ้าหลังฝนตกเนาะ แต่ยังครึ้มอยู่นะคะ ยังครึ้มอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายรอบบ้านให้ดูเนาะ นี่ค่ะ แต่มันก็สวยดีเนาะ หลังฝนตกนะคะ นะ อันนี้มาถ่ายให้ดูเนาะ นะคะ นะคะ เนี่ยท้องฟ้าหลังฝนตกนะจ๊ะ แหม่มก็ปลูกผักลงไปแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เลยเต็มแล้วเนาะ เลยเต็มหมดแล้วนะคะ นี่นะคะผักนะ เจ๊แหม่มปลูกผักไว้นะจ๊ะ นะจ๊ะ ร่องกลางนี่ก็เป็นผักนะจ๊ะ นะ ก็เหมือนเดิมเนาะ วันนี้ฝนก็ตกแล้วนะ หญ้าก็เริ่มขึ้นอีกแล้ว <laughs> นี่แหละเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จ้า มาอัปเดตนะ นะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะ ท้องฟ้าหลังฝนตกจ้ะ นะจ้า นี่ค่ะ ถ่ายรอบๆให้ดูนะ ขอบคุณนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมนะ เนี่ย ยัง สีสวยดีเนาะ ท้องฟ้าหลังฝนตกนะ ก็เสียงนกเสียงกาเนาะ พอฝนหยุดแล้วก็ ออก บินหากินกันต่อไปเนาะ โอเคนะจ๊ะ มาถ่ายให้ดูค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามารับชมจ้ะ